ผู้หญิงที่ข้าเคยรัก นางได้ทิ้งน้ำตาไว้ในหัวใจของข้าเท่านั้น ข้ารู้แล้วว่านางเสียใจมาก
เจ้ารู้ซึ้งถึงสัจธรรมแล้วเหรอ
ไซอิ๋ว95เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนภาค2
ในตอนจบของภาคแรกจุนเป่าได้ถูกพาย้อนมา 500 ปี และได้เห็นหน้าตาของแม่นางจือเสียที่นำแสดงโดยจูอิน ทิ้งท้ายเอาไว้มาในภาคนี้จือเสียก็คือจอมเทพสายใยคนรักที่แท้จริงของจุนเป่า และคือคนที่ทำให้จุนเป่ากลายเป็นเฮ่งเจียอีกครั้ง จือเสียเป็นไส้ตะเกียงของพระยุไลที่แปลงร่างหนีลงมาหาคู่บนโลกมนุษย์นางมีวรยุทธ์และอิทธิฤทธิ์มีฝีมือการต่อสู้ที่ร้ายกาจถึงขั้นรับมือกับเหล่าเทพที่มาตามจับตามตัวนางได้สบายมือการรับบทเป็นจือเสียของจูอินทำให้ตัวละครตัวนี้ออกมาดูฉลาด มีไหวพริบจือเสียเป็นหญิงสาวจอมขี้เล่นยียวน นางมาพร้อมกับรอยยิ้มที่ชวนให้หลงไหลแถมยังน่ารักสวยสดใสทรมานใจชาย แม้ใครเจอก็อดใจไม่ไหวที่จะหลงรักนางในทันที เป็นลักษณะของหญิงที่ทำให้ชายชาตรียินดีสร้างสงครามเพื่อแย่งชิงนางมาครอบครองที่สำคัญคือดวงตาของนางเต็มไปด้วยความหวังที่จะได้พบรักกับเนื้อคู่ที่ตนเองเฝ้าฝัน และเมื่อเธอได้รู้ว่าจุนเป่าคือเนื้อคู่ของเธอ เธอก็เลือกที่จะตกหลุมรักเขาตามที่โชคชะตาฟ้าลิขิตเอาไว้ในจังหวะนี้ การแสดงของจูอินทำให้เราได้เห็นว่าเวลาที่ผู้หญิงมีความรักเวลานั้น เธอจะมีพลังเพื่อต่อกรกับทุกสรรพสิ่ง และไม่กลัวซึ่งความตาย ดังที่เธอได้พูดเอาไว้ว่า
คนเราเมื่อมีความรัก ถึงรู้ว่าเป็นกองไฟก็ยังเดินเข้าไป
จือเสียคือตัวละครนางเอกที่ลงตัวและสมบูรณ์แบบเอามากๆ จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่จุนเป่าจะพูดว่า คนแบบเธอหาได้ยาก เมื่อครั้นที่เขาต้องหนักใจกับคำถามที่ว่าตนเองรักใครกันแน่ระหว่างจริงๆกับจือเสีย ย้ายมาดูมุมมองในภาคนี้ของจุนเป่ากันบ้าง จุนเป่ายังคงโง่เง่าเรื่องความรัก แม้ว่าการย้อนเวลาจะเลยเถิดมาเป็น 500 ปีก่อนหน้า แต่เขายังคงฝังใจกับภารกิจเดิมของตนเองอยู่นั่นคือการช่วยเหลือแม่นางจริงๆกลับไป และทำให้นางมีความสุข โดยเขาเชื่อว่าสิ่งที่เขามีต่อแม่นางจริงๆนั้นคงเรียกได้ว่ามันคือความรักทั้งๆที่จริงแล้วเขาแทบไม่รู้จักมันเลยด้วยซ้ำ ในระหว่างนั้นเนื้อเรื่องก็เกิดความวุ่นวายอลหม่านขึ้น เพราะปีศาจกระทิงต้องการได้ตัวจือเสียไปเป็นเมียน้อยของมัน เรื่องราวการแย่งชิงยังคงดำเนินต่อไป กว่าที่จุนเป่าจะรู้ตัวว่าตนเองรักใครเนื้อเรื่องก็เดินทางมาเกินครึ่งหนึ่งซะแล้ว จุนเป่าพาตัวเองมานั่งครุ่นคิดอยู่ในถ้ำสายใยว่าเขาควรจะเลือกใครดี ระหว่างจริงๆกับจือเสีย ในเวลาเนี่ยมี2เหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันคือ 1. จุนเป่าได้เจอจริงๆและขอจริงๆแต่งงาน เพราะเชื่อว่าการแต่งงานคือการจบสิ้นภารกิจที่จะทำให้จริงๆมีความสุข ช่างเป็นความคิดของคนที่บ้องตื้นเสียจริงๆ 2. จือเสียกำลังถูกปีศาจกระทิงจับเข้าพิธีแต่งงานโดยที่นางไม่มีแววตาที่กังวลแม้แต่น้อย เพราะนางเชื่อว่ายังไงคนรักของนางต้องขี่เมฆเจ็ดสีกลับมาช่วยนางอย่างแน่นอน นี่ก็มั่นสุดๆ
มรักเป็นเรื่องของธรรมชาติ
ไม่ต้องคิดเลยเหรอ
ไม่ต้องคิด
ต้องคิดสิ
ไม่ต้อง
ต้องสิ
เฮ้ยจะคิดจะเยี่ยวเหลือไม่ทำไมไม่ต้องคิดสรุปเลยความรักเป็นเรื่องของธรรมชาติ
สหายยาจกคนหนึ่งได้กล่าวขึ้นหลังจากเขาเล่าให้จุนเป่าฟังว่าเมื่อคืนจุนเป่านั้นนอนละเมอเพ้อพบเป็นชื่อของผู้หญิงที่ชื่อจื่อเสียตลอดคืนทั้งๆที่ตนเองก็กำลังจะเข้าพิธีแต่งงานกับจริงๆแต่งานแต่งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะจริงๆรู้ดีว่าผู้หญิงที่จุนเป่ารักที่แท้จริงนั้นคือใครเธอจึงหนีหายไป
ข้าอ่านใจของเจ้าออก ใจเจ้าคิดถึงผู้หญิงคนหนึ่ง แต่ไม่ใช่ข้า ตอนข้าอยู่ในหัวใจของเจ้าได้เห็นนางทิ้งเครื่องหมายไว้ ข้าก็รู้แล้วว่าผู้หญิง500 ปีก่อนที่เจ้ารักจริงๆไม่ใช่ข้าแต่เป็นนาง เราต่างเชื่อถือกันว่าเป็นพรหมลิขิต เมื่อสวรรค์ลิขิตจะไม่มีใครกล้าฝืน
จริงๆเข้าไปในหัวใจและเห็นชื่อของจือเสียสลักไว้ในใจของจุนเป่า จุนเป่าเริ่มสิ้นหวังและไร้ทิศทางในการไปต่อแถมกลุ่มสหายยาจกที่เพิ่งสนิทกันก็โดนปีศาจแมงมุมฆ่าโดยไม่มีการลังเลใจ ซึ่งจุดนี้จุนเป่าเริ่มปลงตกและคิดได้ถึงเหตุผลของการเดินทางย้อนเวลาครั้งนี้ของเขามาถึงจุดนี้เนื้อเรื่องเริ่มไต่ระดับขึ้นอีกครั้งโดยการที่จุนเป่าเริ่มเข้าใจในสัจธรรมการกลับชาติมาเกิดในครั้งนี้ทำให้เขาได้เรียนรู้ถึงความรักความแค้นความตายชีวิตเขาได้ทำเรื่องผิดต่อผู้อื่นไว้มากมายรวมถึงคนที่เขารักมากที่สุด
เมื่อก่อนข้าเคยมีความรักแต่ข้าไม่รู้จักทนุถนอมมันเมื่อสูญเสียไปแล้วข้ากลับเสียดายโลกมนุษย์ช่างเจ็บปวดยิ่งนักหากวันหน้าข้ามีโอกาสที่จะทำได้ข้าจะให้ผู้หญิงทุกคนบอกรักข้าหากมีกำหนดเวลาแล้วก็ ข้าอยากจะให้เป็นเวลา10,000 ปี
นี่คือส่วนหนึ่งในประโยคอธิษฐานของจุนเป่าก่อนหน้าที่เขาจะกลับเป็นเฮ่งเจีย ซึ่งคิดว่าเหตุผลหลักที่ทำเขาตัดสินใจกลับเป็นเฮ่งเจียอีกครั้งคือการปลงตกเรื่องสัจธรรมความรัก ตอนแรกผมคิดว่าเป็นที่ใดมีรัก ที่นั่นมีทุกข์ ซึ่งมันไม่น่าจะตรงพอ เพราะอันที่จริงแล้วความรักก็เป็นสิ่งสวยงามแต่ยิ่งรักมาก ยิ่งเจ็บปวดมากน่าจะเป็นสัจธรรมที่ตรงกับเนื้อเรื่องมากที่สุดแม้จะยังไม่ตรงกับบทของจุนเป่าเท่าไหร่ จุนเป่าไม่อยากมีความรักอีกต่อไป เพราะความรักทำให้เขาพบกับความเจ็บปวดเสียใจ โดยที่ได้มงคลสวมหัวจากเจ้าแม่กวนอิมไว้เป็นเครื่องเตือนสติ ว่าหากยามใดที่เขามีความรัก ให้ระลึกไว้เสมอว่ามันจะทำให้เขาเจ็บปวด การกลับมาเป็นเฮ่งเจียผู้ทรงอิทธิฤทธิ์นั้น แปลว่าจุนเป่าได้หยุดความรักของตนไว้ที่แม่นางจื่อเสียทำให้กลายเป็นความรักครั้งสุดท้ายของตน เขาพร้อมที่จะละเรื่องทางโลกและไม่สามารถมีความรักได้อีกต่อไปลืมอดีต ลบทุกอย่าง จะไม่มีผู้ชายที่ชื่อจุนเป่าอีกต่อไป เมื่อเฮ่งเจียคืนชีพ ก็รีบไปช่วยเหลือพระถังซัมจั๋งที่โดนปีศาจกระทิงจับไว้ในทันใด แต่ไม่มีโศกนาฏกรรมไหนที่ไม่มีการสูญเสีย เพราะจื่อเสียได้ถูกปีศาจกระทิงแทงตายอย่างต่อหน้าต่อตาเฮ่งเจียผู้ที่ไม่สามารถรักใครได้ถึงกับกรีดร้อง และเริ่มมีอาการคลุ้มคลั่งที่ต้องสูญเสียคนรักของตัวเองไป จือเสีย ลมหายใจอ่อนลงเธอกล่าวถึงคนรักของเธออย่างภาคภูมิใจว่า
ผู้ชายที่ข้ารัก ต้องเป็นคนที่องอาจ เขาจะนั่งเมฆเจ็ดสีมารับข้าในงาน ข้าทายถูกตั้งแต่ตอนต้น แต่ข้าไม่คาดฝันว่าตอนจบจะเป็นเช่นนี้
ความรักของจือเสียช่างน่าเทิดทูน ลมหายใจของเธอสิ้นลงเฮ่งเจียร้องไห้เสียใจอย่างหนัก มงคลบีบรัดศีรษะจนดิ้นทุรนทุราย ทำให้กรีดร้องอย่างบ้าคลั่ง เขาลงมือฆ่าปีศาจกระทิงด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความแค้นในฉากนี้ การแสดงของทั้งจูอินและโจซิงฉือทำออกมาได้อย่างซาบซึ้งกินใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะการจากไปของจือเสียเป็นอะไรที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลย บางทีเราอาจคิดว่าเราพร้อมที่จะบอกลาใครสักคน แต่มันต้องไม่ใช่เป็นแบบนี้ มันไม่ควรเป็นการจากลาที่ไม่มีวันได้หวนกลับมาแบบนี้ คนที่ตายไปแล้วต่อให้ตะโกนคำว่าคิดถึงอีกกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ไม่อาจทำให้เราหายคิดถึงเขาได้ ที่สำคัญคือเฮ่งเจียไม่สามารถแสดงความรักหรือเสียใจออกมาได้อยากร้องไห้ให้อกแตกตายก็ยังไม่สามารถทำได้ มันคงเป็นการจากลาที่ทรมาทรกรรมที่สุดในชีวิตของเขาแล้ว ในขณะที่กำลังซึมซาบบรรยากาศของการสูญเสียอย่างช้าๆ ก็เหมือนถูกตบหน้าให้หันมามอง เมื่อกล่องแสงจันทร์ได้เปิดออกอีกครั้ง แล้วนำพาคณะเดินทางสู่ชมพูทวีปท่องอนาคตไปอีก 500 ปีข้างหน้า เฮ่งเจียและชาวคณะกลับมาอยู่ในถ้ำสายใยอีกครั้งหนึ่ง เรียกเอาคนดูปรับอารมณ์ตามกันแทบไม่ทัน ถึงอย่างไรการกลับมาครั้งนี้ก็คุ้มค่า เพราะทำให้เฮ่งเจียได้พบกับจือเสียและจุนเป่า ยืนทะเลาะกันอยู่กลางเมือง นี่คือโอกาสครั้งเดียวและครั้งสุดท้ายที่เฮ่งเจียจะได้บอกลาแม่นางจือเสียเขาเลือกที่จะเข้ายึดร่างของจุนเป่าชั่วขณะเพียง เพื่อจะบอกความรู้สึกที่เขาไม่สามารถแสดงออกมาได้ด้วยตัวเอง
อีกเมื่อกี้
ข้าอยากบอกเจ้ามานานแล้วว่าข้ารักเจ้า ข้ารักเจ้า
เฮ่งเจียเก็บจุมพิตและกอดสุดท้ายของจือเสียเอาไว้ก่อนเดินจากไปตลอดกาล ภาค 2 นี่ความสนุกอยู่ที่การร้อยเรียงเนื้อหาสลับไปมา และตอนจบระดับตำนานก็จบลงไปแล้วนะคะกับเนื้อหาภาพยนตร์จีนเรื่องไซอิ๋ว95เดี๋ยวลิงเดี๋ยวคนภาค 2 ถ้าท่านชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจ่าอาร์ตด้วยนะคะ และขอขอบคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาค่ะ